บัดนี้เบิ้งของจบของงามครับ
ครับเอาเบอร์โทรด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
0ยังก่อเหรอ
097หันหน้ามาเจ
0971355872แล้วก็
ขี่มาใส่ผีลูก
0943566199นะครับเนาะเสี่ยวของง่ายให้เบิ่งก่อนนะครับ
ครับ ครับ
คือกันแต่พอว่าแฝดบ่นี่
แฝดครับ
แฝดอีนี่สิ
แม่นครับนี่แม่มัน
แต่แม่มันน่ะ
นี่ครับเอาแม่มันก่อน
นี่นะครับ แม่มันท้องบ่
แม่ท้อง7 เดือน
แม่ท้อง7 เดือนพุ่นนะครับลูกมันพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้ลูกแรกบ่ให้ลูกใด
ลูกตัวแรกครับคูตัวแรก
เดี๋ยวจังไปเบิ่งนะครับเบิ่งแม่มันก่อน
ที่ว่าจังไงคือตัวแรกมันออกมา2 ตัว
เอางวดลูกแรกแล้วพอชุดแรก
ครับ
เอานี่ตัวแม่มันเนาะ
นี่ตัวแม่มันครับ
อ่างบักไงปานอึ้งพี่น้องครับแดง
จังได้กาแฟดีคุณอยู่
แดงเข้มทองใหญ่
ท้องไงครับ
รุ่นธรรมชาติซ้ำตัวนี้
หล่นธรรมชาติครับ
สูงเท่าไรพอ
ร้อยเอาถูกต่ำไปก่อน145บวก
อ่ะตีว่าใส่145บวกต่ำๆ
ครับ
ท้องจักเดือนพอไหนครับ
7 เดือนครับกับ KF31
เคฟ31มีใบให้บ่พอ
มีใบมีหลอดเอกสารครบครับ
เอาบ่มี
แต่ว่ามื้อนี้มันทายหลายครับบ่ได้เอามานำคือเอกสารครบด้วยครับเด้อ
ครับ โอเคแม่นี่บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีครับ
เอาว่าไว้เท่าไหร่ยังไงยังเส
49,000ครับ
ตัวนี้49,000ประกันทองเด้อพี่น้อง
ครับประกันท้อง
KF31 ใหญ่ใหญ่แห้งแห้งเด้อครับเด้อ
จูงมาหาแม่นะจูงมา
เดี๋ยวเอาไปเห็นเลยเดี๋ยวผมยังเบิ่งครับผมเอาแม่มันก่อน
ครับ
นี่นะครับ49นะครับเนาะนี่
ครับ ครับ
นะครับ อ่ะ
จับ
นี่เด้อ
จับเกาดิลูกเกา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 บ่เกาบ่อยู่ด้วยเกา
นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ
เกา
นี่ อ่ะกลับมาเอานะครับ
เกาคอมันเออนั่นแหละเนี่ย
49ต่อรองได้
ครับ ครับผม
ต่อรองได้นะครับเนาะ นี่ มาเบิ่งเอาบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีครับ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ
ครับ
สูงเกือบ150คนนี้พี่น้อง
ครับเกือบ 150 แล้วครับ
ตัวใหญ่ประกันท้อง นี่เงาหางใหญ่ๆนะครับเนาะบ่มีปาดบ่มีด่าง
ครับ
เบิ่งสาสาๆเด้อครับพี่น้องหลายๆคนอาจจะเบิ่งเล็บบ่นี่นะครับที่เบิ่งให้เล็บสวยๆเลยล่ะ เล็บดีๆเลยนะครับเนาะ
ถ้ามีตำหนิขึ้นได้ครับ
นี่คันมีตำหนิขึ้นได้เด้อใหญ่แฮงนะครับพี่น้อง49นี่ครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกชุดแรกของเพิ่น
ลูกมันครับอันนี้
เป็นลูกแฝด2ตัว
เป็นลูกแฝดครับ
ตัวนี้ งวดจักเดือนเหรอครับนี่ทับไป
ประมาณทับใบมันอยู่ประมาณ17-18 เดือนครับ
17-18 เดือนสูง
ครับ
145น่าจะได้นะ
145บวกอยู่ดอกครับ
ตัวยาวเนาะครับแต่ละตัวนี่ใหญ่ๆนี่แหละครับผมหนังหนาสุดโตนะครับพี่น้องครับนี่เป็นงัวบดอ่ะ
ครับ ครับ เบิ้งตัวเดียวแล้วเลยครับ
เบิ้งตัวเดียวแล้วเลยนะครับเนาะ
ครับผมคือกันเป๊บเลยครับ
นี่นะครับเดี๋ยวจังเบิ้งราคานะครับเนาะ ใหญ่ยาวแห้งหัวโลนไห้ทั้ง2ตัวเลยนะครับนี่
ครับ
ขุนแม่เพิ่นอยู่พุ่นนะครับตัวใหญ่นะครับ อ่ะนี่หน้าตาเดี๋ยวสิถามราคาให้นะครับ
ครับ
เอาคู่นี่นี่ตัวละเท่าไหร่พอ
ซื้อ3ได้4เปิดร่วมกันเบิ่งกันหาเพิ่นนี่เนาะน้องยู
เอา เปิดรวมกันก่อนนะพอ
เปิดร่วมกันกันเนี่ย ซื้อ3ได้4ครับ
ครับผม
อาจจะได้6ได้7ก็ได้เพราะว่าอันนี้มันแฝดแล้ว
ครับ
เปิดไว้136,000
136,000ได้งัว นี่นะครับเด้อ3ได้4 คู่นี่นะครับเนาะนี่แต่ละตัวแบบนี้นะครับพี่น้อง
3ได้ 4 ครับ
อ่ะบ่มีตำหนิอย่างนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ
เอกสารครบแล้วครับเด้อ
นี่ สูงไงบ่นี่สูงก็แม่เลยติพี่น้องเอ้ยเอา
สีสูงกว่าแม่เหรอครับ
เอกสารครบนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ เบิ้งถ่ายเบิ้งหางแต่ละตัว หางยาวๆทั้งนั้นครับ130,000เท่ากับพอ
136,000ครับ
136,000กะหักแม่ออก 40หักแม่ออก49พี่น้องครับ
ซื้อ3ได้4 บัดนี้ถ้าที่เอาตะลูกมันครับ
เลือกเอา
ถ้าที่เอาตะลูกมันเนี่ยสองตัวนี่85,000
85,000เอาหันหน้าทั้งนี้ครับตัวนั้น
ครับ
นี่85,000เด้อครับพี่น้อง
ครับถ้าเอาตาลูกมันนี่ครับแฝดคู่นี่ครับ
คู่นี้นี่85,000เด้อพี่น้อง
ครับ
นี่
ต่อได้นะครับต่อได้
เอาคู่นี้85,000นะครับเนาะ
ถ้าที่แยกครับ
ต่อได้อยากแยกถามเอาถือว่าเป็น
ครับ ครับ บัดนี้ถ้าเงินบนบ่พอ
ครับ
ถ้าที่เอาตัวใดตัวหนึ่งครับ
ครับผม
ตัวละ49,000รวดเลยครับ
ตัวละ49,000รวด3ตัวนี่พี่น้อง
สามตัวนี่ครับ
นี่
ต่อรองได้ครับ
49ต่อรองได้แต่ถ้ายกจุดนี้ 130,000
ถ้ายกชุดนี่คุ้มมากตก40,000น้อยๆนึงครับ
นี่นะครับ
ตกตัวละ43,000ยังลดได้อีก
อ่ะเลือกเอาพี่น้องครับชุดนี้ถือว่าเป็นที่เด็ดเลยแหละประจำคลิปนี้
ครับ
นะครับเนาะ